โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อม รองรับสังคมสูงอายุ แผนการฝึกอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อม รองรับสังคมสูงอายุ รุ่นที่หนึ่ง สาขาการทำขนมไทย จำนวน สิบแปด ชั่วโมง โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม จำนวน ยี่สิบ คน อบรมตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาหมู่สาม ตำบลปาค้าว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ รุ่นที่สอง การแปรรูปและถนอมอาหาร จำนวน สิบแปด ชั่วโมง โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม จำนวน ยี่สิบ คน อบรมตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เทศบาลตำบลนาปากแซง อำเภอปทุมราชวงศา รุ่นที่สาม สาขาการถักเปยวน จำนวน สิบแปด ชั่วโมง โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม จำนวน ยี่สิบ คน อบรมตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่องค์การบริหารส่วนตำบลจิกดู่ อำเภอหัวตะพาน รุ่นที่สี่ สาขาการทำพรมอเนกประสงค์ จำนวน สิบแปด ชั่วโมง โดยมีผู้เข้าอบรม จำนวน ยี่สิบ คน อบรมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม รุ่นที่ห้า สาขาการประดิษฐ์งานใบตอง จำนวน สิบแปด ชั่วโมง โดยมีผู้เข้าอบรม จำนวน ยี่สิบ คน อบรมตั้งแต่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กร อำเภอพนา รุ่นที่หก การทำพรมอเนกประสงค์ จำนวน สิบแปด ชั่วโมง โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม จำนวน ยี่สิบ คน อบรมตั้งแต่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เทศบาลตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ รุ่นที่เจ็ด การติดตั้งระบบเซลล์แสงอาทิตย์ จำนวน สิบแปด ชั่วโมง โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม จำนวน ยี่สิบ คน อบรมตั้งแต่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึก ชานุมาน อำเภอชานุมาน ผลจากการดำเนินงาน โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อม รองรับสังคมสูงอายุ แรงงานมีความรู้ ความเข้าใจ ในภารกิจของกระทรวงแรงงาน มีทักษะฝีมือ มีทางเลือกในการประกอบอาชีพ พัฒนาองค์ความรู้ จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกัน และพัฒนาเป็นอาชีพที่มั่นคง ยั่งยืนต่อไป สร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ การคุ้มครองสิทธิ และมีหลักประกันที่มั่นคง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญ